สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Drive Lab Powered by DriveWorks ครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูตัวอย่างการใช้งาน DriveWorks Solo ซึ่งเป็น offer ตัวกลางของซอฟต์แวร์ DriveWorks กันนะครับ โดยโปรเจกต์ที่ผมจะใช้สาธิตในวันนี้จะเป็น Agricultural Trailer นี้เลยนะครับ จะเห็นว่า Trailer นี้ก็เป็นงานออกแบบธรรมดาภายใน SolidWorks เนี่ยแหละนะครับ เป็น Assembly ที่ประกอบไปด้วย Component ต่างๆ มากมาย มีการ Set Material นะครับ หรือ Custom Property อะไรต่างๆ ไว้ทั่วไปเลย งานออกแบบธรรมดาใน SolidWorks นี้เองนะครับ ที่เรานำมา Set up ให้เป็นสิ่งที่เรียกว่า Master Model สำหรับ DriveWorks เพื่อให้ DriveWorks เนี่ยสร้าง Custom Model ใหม่ๆ ได้นับครั้งไม่ถ้วนนะครับ จาก Master Model ตัวนี้ตัวเดียว ทีนี้พอเรามี Master Model หรือโปรเจกต์ที่มีการ Set up เรียบร้อยทั้งหมดแล้วแบบนี้ เราจะสร้าง Custom Model ขึ้นมาใหม่ๆ ได้ยังไง DriveWorks Solo นะครับ สามารถใช้งานได้ที่ Task Pane ของ SolidWorks ที่เราคุ้นเคยกันได้เลย เราเพียงแค่กด Run Project ขึ้นมา หน้าฟอร์มที่เรามีการ Set up ไว้นะครับ ก็จะถูกเรียกขึ้นมา ซึ่งเราสามารถปรับแต่งฟอร์มของเราได้เองทั้งหมดเลยนะครับ โดยฟอร์มตัวนี้มีไว้เพื่อกรอกค่าต่างๆ เพื่อ Custom Model ของเรานั่นเอง เราสามารถระบุขนาดของงานออกแบบที่เราต้องการเข้าไปได้เลย ความกว้าง ความยาว ความสูงนะครับ สามารถกำหนดขอบเขตค่า Minimum ค่า Maximum ที่สามารถ Input เข้าไปได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถผูกเงื่อนไขเข้าไปในฟอร์มได้อีกด้วย ตัวอย่างเงื่อนไขที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับ จะเป็นเงื่อนไขของ Twin Axle นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า Twin Axle เนี่ยจะถูกผูกเงื่อนไขอยู่กับ Trailer Length นะครับ หรือว่าความยาวของ Trailer เมื่อเรา Input ค่าความยาวของ Trailer เกินค่าค่าหนึ่งเนี่ย Twin Axle จะถูกเพิ่มเข้ามาในงานออกแบบของเราให้อย่างอัตโนมัติ นอกจากขนาดหรือไซส์ที่เราสามารถระบุเข้าไปในฟอร์มได้แล้วเนี่ย เรายังสามารถเลือกออปชันอื่นๆ เพิ่มเติมเป็น Accessories เพิ่มเข้าไปในงานออกแบบของเราได้ ทุกท่านอาจจะสังเกตเห็น warning สีแดงๆ ตัว warning ตัวนี้เป็นคำเตือนนะครับว่าผมจะไม่สามารถเลือก livestock cover ที่เป็นตัวหลังคาเนี้ยได้นะครับ ถ้าหากผมไม่เลือก ramp ที่เป็นฝาท้ายก่อน ทีนี้พอผมติ๊กเลือก ramp จะเห็นว่า warning สีแดงได้หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่จะมี warning สีแดงตัวใหม่ขึ้นมาแทนนะครับ ตัวนี้จะเป็น warning ของคำแนะนำนะครับ ว่าถ้าผมเลือก ramp แล้วเนี่ย ผมจะต้องเลือก prop stand เพื่อให้ trailer ของเรานะครับ มีความ stability นะครับ มีความมั่นคงนั่นเอง ถัดไปก็จะเป็นออปชันอื่นๆ อีกเช่นเดียวกันนะครับ ผมลองเลือก mesh size ดูนะครับ จะเห็นว่าพอผมเลือก mesh size แล้วเนี่ย ที่ ladder rack นะครับ จะมี warning สีแดงขึ้นมา เพื่อเตือนว่า เราเลือก Mesh Size แล้วนะครับ เราจะไม่สามารถเลือก Ladder Rack ได้ ทีนี้ผมลองย้อนกลับไปเลือก Livestock Cover นะครับ แล้วผมลองกลับมาดู จะเห็นว่า Mesh Size ที่เรามีการติ๊กเลือกไว้นะครับ จะถูกเอาออกให้อย่างอัตโนมัติ พร้อม Warning สีแดงอีกเช่นเดียวกัน เป็น Warning ที่ว่าเราไม่สามารถเลือก Mesh Size หรือ Ladder Rack ได้ ถ้าเรามีการเลือก Livestock Cover นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของเงื่อนไขที่เราสามารถผูกเข้าไปในฟอร์มได้นั่นเองนะครับ จะเห็นว่า DriveWorks เนี่ยก็จะช่วยให้เราหลีกเลี่ยง Error ที่อาจเกิดขึ้นในงานออกแบบ อย่างอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ Error ที่อาจเกิดขึ้นจากการเลือก Component ที่ทับซ้อนกันนะครับ ถัดไปก็จะเป็นออปชันอื่นๆ อีกเช่นเดียวกันนะครับ ผมเพิ่ม Rushing Rings เข้ามานิดหนึ่ง พอเราเลือก Size เลือก Accessories อะไรเรียบร้อยนะครับ ก็จะไปถึงหน้าสุดท้ายที่เป็นหน้า Summary ซึ่งจะเป็นหน้าสรุปขนาดที่เราได้เลือกไปนะครับ รวมถึง Accessory ต่างๆ เราสามารถระบุจำนวนที่ต้องการเข้าไปในฟอร์มได้เลยนะครับ เพื่อให้ DriveWorks เนี่ยคำนวณ Quote Value นะครับ ออกมาให้เราอย่างอัตโนมัติ DriveWorks Solo นะครับ สามารถที่จะ generate เอกสารต่างๆ อย่าง Bill of Materials Cover Letter และ By Quotation นะครับ ออกมาให้เราได้ด้วย ถ้าเป็น By Quotation เนี่ยเขาก็จะดึงเอาค่า Quote Value ตรงนี้นะครับ ไปใช้งานนั่นเอง หากเรา input ค่าต่างๆ เรียบร้อยทั้งหมดแล้ว เราก็สามารถที่จะกด Preview Model เพื่อดูภาพรวมของโมเดลที่เรา custom ไปก่อนได้นะครับ DriveWorks ก็จะเริ่มทำการเปิดไฟล์ Part ไฟล์ Assembly ต่างๆ ขึ้นมาแก้ไข เพื่อให้ได้โมเดลแบบที่เราต้องการ ถ้าหากเราอยากปรับเปลี่ยนงานออกแบบของเราเพิ่มเติม เราก็สามารถย้อนกลับไปแก้ไขฟอร์มที่เราทำค้างอยู่ได้นะครับ แต่หากเราโอเคกับงานออกแบบของเราแล้ว เราก็สามารถกด Finish Project ได้เลย การ Finish Project นะครับ นอกจาก DriveWorks เนี่ยจะสร้างโมเดล Part Assembly ให้เราอย่างอัตโนมัติแล้วนะครับ DriveWorks ยังสามารถ generate drawings document ต่างๆ รวมถึง export input ที่เรากรอกเข้าไปในฟอร์มได้ เมื่อเรากด finish DriveWorks จะเริ่มทำการสร้าง part assembly และ drawing ต่างๆ ให้เราอย่างอัตโนมัติ โดยจุดเด่นของ DriveWorks Solo เลยก็คือ Drawing Sheet View และ Annotation ต่างๆ จะถูกปรับสเกลให้เหมาะสมกับหน้ากระดาษ Position จะถูก Control ให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม รวมถึงข้อมูลที่อยู่ใน Title Block และ BOM Table จะถูกอัปเดตให้อย่างอัตโนมัติ เราสามารถกำหนดไฟล์ Format ที่ต้องการให้ DriveWorks generate ออกไปได้ และไฟล์ต่างๆที่ DriveWorks มีการสร้างขึ้นนั้น เราสามารถกำหนดไฟล์ name และ path ในการเซฟได้ในทุกไฟล์